ก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมนั่นกันเลยนะครับวันนี้อยู่ผมครับแล้วโลก KP KP นั่นเองครับวันนี้มาอยู่กับใครครับ
โกโก้ KP
เพิ่งเพิ่งทำแอนิเมชันเสร็จเมื่อกี้นี่ใช่เราจะเล่นแบบไหนเนี่ย Blox Fruits ไหมหลังจากที่ไม่เล่นมานาน
ขี้เกียจว่ะ
เออรู้สึกว่าขี้เกียจขึ้นมาว่ะกูควรเล่นแบบแบบไหนวะเออแบบนี้ไหมแบบนี้ไหม
กูจะไปทำแอนิเมชั่นต่อ
แบบนี้ดีกว่า ซึ่งแบบนี้แบบอะไรไม่รู้อะ
อ๋อ
แบบเหมือนพิซซ่านี่เลยว่ะให้เราคลิกใช่ไหม
อืมแบบแบบ
แต่น่ะจะเป็นกองเงินแทน
อย่าเพิ่ง
ได้ได้ได้แล้ววิธีการเล่นของแบบนี้คือยังไงเนี่ย อันนี้คืออะไร เออคืออะไรอ๋อพับเงินเหรอแล้วมันมี auto click ฟรีด้วย auto click ฟรีใครก็ชอบแต่รับเงินยังไงตอนนี้เรียบร้อยรับเงินมาแล้วซึ่ง map ไอ้พวกเฮียนี่มันจะเป็นอะไรที่สุ่มไข่ได้โคตรดีอะถ้ามึงได้ตัวดีมึงก็จะดีนั่นเองซึ่งเอาไงคือมึงเปิดมามึงก็จะมาอยู่ตรงนั้นตรงเงินของมึงเองซึ่งมึงสามารถคลิกได้เพื่อเอาเงินนั่นเองซึ่งยิ่งสูงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นกูไม่รู้เอาไงสร้างเงินสูงไหมเพื่อนกูจะสูงใครเอาว่ากูจะดีนะเขาสูงไงเจ็ดร้อยห้าสิบอะไรกูจะได้เกลือหรือไม่ทุกคนแบมกูได้กากสุดกูกูได้หมาจิ้งจอกแค่นั้นใช้มาคูณเกือบสองอ่ะคูณหนึ่งจุดห้าไม่ได้หนึ่งจุดเก้าพูดผิดซึ่งเกมนี้มันอ๋ออัปเกรดได้สินะอีใช้งานอันนี้อยู่มันคือยังไงอ่ะเนี่ยอ่ะซื้อมาอ๋อซื้อได้ทีละอันอย่าบอกนะซื้อได้ทีละอันไม่ไม่นะหอคอยใช่มันคือหอคอยกูนี่เองไม่จากหอคอยเงินกลายเป็นหอคอยอิฐใช่ไม่หอคอยกูใช้งานมาแล้วคลิกเออเออคลิกอยู่หน้าจอแม่งเบี้ยวเลยเนี่ยซึ่งมันก็จะมี auto ฟรีนะซึ่งอธิบายง่ายๆคือแบบน่าเบื่อแบบน่าเบื่อให้สิบเอ็ดชั่วโมงก็ได้วันวันนี้อีกสองสามสี่ห้าวันประมาณนี้แล้วแนะนำนะครับแบบเป็นพวกนี้แนะนำว่าเกิดใหม่น่าจะดีนะครับผมใช่เกิดใหม่น่าจะดีนั่นประตูไปโลกสองแน่ๆ แรกว่ะ
ลงกระดิก
ซึ่งทุกคนนะครับผมต้องการเจ็ด rebirth ถึงจะไปโลกสองได้ วันนี้กูต้องไปโลกสองให้ได้นี่อะไรเนี่ย หมุนฟรี มันมีแต่เงินแล้วก็เงินแล้วก็สัตว์เลี้ยง มันคืออะไร กูได้เงินเหรอ แล้วกูได้ใคร ไข่ฟองนี่จะเกลือ ไม่เกลือ โอ้โห นกแก้วมันแบบนั้นเลยเพื่อน มันมีนกแก้วอันนี้มันแบบนั้นเลย
จิ้งจอกก็ไม่ของเหมือนของแบบนั้นเลยนี่
เออใช่
ไอ้แบบเนี้ย
รู้แล้วมันมีแบบนึงเราเล่นแบบหน้าคลิปมา
เออเพื่อนมึงมึงไปก่อนมึงไปก่อนกูจะฟังนี้
โอเคกูแป๊บหนึ่งซึ่งนะครับผมเราก็จะอ่านคลิปซึ่งเป้าหมายคือไปดินแดนสองนั่นเองนะครับผม ซึ่งการไปดินแดนสองก็ต้องการเจ็ด rebirth ซึ่งตอนนี้ rebirth ครั้งหนึ่งที่ rebirth ได้ก็ rebirth ไปเลย โอ้ยขอความกลับมา กากเหมือนเดิม อ้าไม่ ขอซึ่งแบบมันก็ไม่มีอะไรมากแล้วคลิปมันก็น่าเบื่อด้วย เฮ้ยมันสูงกันจังวะ ยืนลา ไปซื้อเลยชาวบ้านแล้วไปละ โอ้ยมันแหลกจังวะ ซึ่งเราก็จะมาเกี่ยวเรื่องชาวบ้านของเขานั่นเองนั่นคือ ขึ้นไป เงี้ยโอ้โหไอ้เหี้ย ดูขึ้นมา สูงในระดับหนึ่ง โอ้ยเหี้ยไม่สูงในระดับหนึ่งอะ สูงสูง เฉียเอ้ย สูงยังวะ กูไม่เห็นของกูเลยอะ กูอยู่นู่น จะถึงแล้ววะ โอ้โห ข้างบนนู่นเหรอ โอ้โหอีกนานเลยจี นั่นนั่นนั่นจะถึงแล้ว ขึ้นให้ดีนะ หวัดดี แล้วเป็นเพื่อนบ้าน ถ้าตึกสีเขียวนี่สูงกว่ามึง ฉะนั้น ใครกลัวความสูงเริ่มได้ เฮ้ยเมื่อกี้กระโดดแบบซิทอัพ กูเองกูเองกู บ้านกูบลับอันนี้ไม่ใช่บ้านกูไปละ บ้านบ้านกูได้ไงเนี่ย บ้านกูสูงแค่นิดเดียวเนี่ยนะ ตอนเนี้ยกูต้องการสุ่มสัตว์เลี้ยงมากๆเพราะสัตว์เลี้ยงเป็นการดีของแบบนี้ ซึ่งเออเป้าหมายมีสองเป้าหมายคือ อันดับเป้าหมายที่หนึ่งไปดินแดนสองเป้าหมายที่สองสุ่มไข่สามพันเออ แล้วอืมแล้วมันก็จะไปอินเดียสองแล้วไปสุ่มได้ไงเลยใช่ถ้าตัดภาพตอนสุ่มไข่ได้เลยแล้วกัน ตอนนี้ฝนนะครับผม ซึ่งไม่รู้ว่าจะเข้าไมค์หรือเปล่า ผมจะพยายามพูดให้ดังนะครับผม ภารกิจที่หนึ่งสำเร็จ นี่ เอาไข่ฟองนี้เว้ย สุ่มไข่ฟองนี้เอ้นี่แบม ได้ดีไม่ดีมาดูกัน
อะไร
ซึ่งมึงเกพวกมึงได้ยินกูไหม กูได้มังเก้ขอถามหน่อยคุณโกโก้ KP เอ้ย ไม่ คุณโกโก้พีขอถามหน่อย กูควรสุ่มไข่หรือ เปิด ไม่ควร rebirth เพราะเป้าหมายของกูคือ สุ่มไข่อันนี้
อือฮึ
สามพันกูทำเสร็จไปแล้ว กูสุ่มได้อีกครั้งหนึ่ง แต่กูอยากไปดินแดนใหม่ นั่นคือดินแดนสองใช่ กูควร rebirth หรือมาต้องการเจ็ด
อือฮึ
rebirth อะนะครับผม กูควร rebirth หรือเอาไปสุ่มไข่เนาะ rebirth ก็น่าจะได้ สัตว์ก็ทำให้ของกูขึ้น เพื่อนควรเอาไหนดีอะ
ไม่รู้
กูสุ่มไข่ด้วยรอ รอ กูจะเกลือหรือไม่เกลือมาดูกันทุกคนยูฮูอ้าวค้างวะกูได้หายากกระต่ายต้องมาเริ่มใหม่เพราะเงินกูหมดเพราะการไปหาสัตว์เลี้ยงใหม่ สัตว์เลี้ยงคูณหกสู้ว่ามันจะไม่คุ้มแปลกๆวะกูรู้สึกว่ามันไม่คุ้มเลย
อืม
ใช่แต่กูก็ได้เงินกลับมาห้าพันเพราะรับใจไอ้เฮียนี้รับใจเฮียนี้คืออะไรวะ เออตัดภาพไปตอนนั้นเลยแล้วกันนะ เงินครบ rebirth ครบ ไปแล้วจู้กูว่าเป้าหมายในวันนี้เราไม่สำเร็จว่ะ rebirth เจ็ดครั้ง คือกู rebirth หนึ่งสองสามหรือสองครั้งในตอนนี้เงินมันต้องการห้าหมื่นเว้ยแต่มันหายากกูว่าต้องไปต่อ อี พี สอง อี พี สามแน่ๆเลย มันต้องมีแล้วแหละ เออทุกคนระหว่างนี้เราจะทำอะไรดี เมื่อภารกิจเราไม่สำเร็จอยู่แล้ว แต่ภารกิจใหม่แม่งเลยไหมเออ สุขไข่ไหม สุขไข่ไหม สู้ไข่เรื่อยๆคลิปมันน่าเบื่ออย่างวะเพื่อนใช่ไหมคลิปกู
ดูสิ
น่าน่าเบื่อไหม
ไม่ไม่รู้ นี่
ใครอยากให้ผมทำคลิปนอกจอก็บอกมาได้นะครับผม จะลอง
อย่าให้มันทำกูขี้เกียจ
ไม่ใช่มึง
เหรอแล้วกูต้องไปทำคลิปนอกจอกับมึงอีก
ใช่ แล้วจากนั้นมึงก็เป็นคนตัด
ยายทุกคนอย่าพิมพ์ว่าให้ทำนะขี้เกียจเว้ย
คนดูไม่ได้ยินกูหรอกไม่ได้ยินมึงเพราะว่ามึงอยู่ไกล
ไม่ได้ยินสิ
ทุกคนทุกคนไม่ได้ยินอะไรใช่ไหม
วันนี้กูลงคลิป อาร์ วี ก่อนละกัน
ไม่ได้ยิน นี่สิ
อาร์ วี ส่วนที่รัก
กูอยากได้อีกตัวหนึ่งว่ะอยากได้ลิง
คลิปดอง
มารวม กัน แม่งแหลกอย่างว่า แหลกมากเลยเนย
กูได้คลิปดองแล้วหนึ่งคลิป
ว้าวหนึ่งคลิปเยอะจังเลย
มึงมีคลิปดองกี่คลิปล่ะ
<laughs> หา หายไปเลยมันหายไป เฮ้ย มึงรีบสั่นดิ คุณอาจจะเห็นมันเปิดนะนกแก้ว โอ้ย
เกลือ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 ซ้ำซาก
น้อง กูอยากได้ลิงเอามาอัพเป็นอีกขั้นหนึ่ง อัพเกรด มา
คง
ซื้อมา
คง
กด E
คง
คงพังเนี่ย
กบ
มา เงินกูก็น้อยนะ พูดเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นกอซิลล่า
เอ๊ะอย่างงี้วะ
พี่ชอบกอซิลล่า
กูได้นกแก้วอีกแล้วไอ้เหี้ย
ฮ่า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  ปะปะ
รวมนกแก้วก็เป็นโดมินันต์นกแก้ว
มึงไม่มีทางได้ตัวอื่นนอกจากนกแก้วมึงต้องได้แต่นกแก้วนกแก้วแล้วก็นกแก้ว
เอ้าแต่แต่กูซูมใครอื่นน่ะ มันโผล่นกแก้วมาได้ไง
มึงก็ต้องได้นกแก้ว
ไอสัตว์มันโผล่มาได้ไง
เปิดไม่ได้
เออ
เพราะมันคือนกแก้ว
ทุกคน ตอนนี้กูอยากทำลองทำเกม
เราไม่ได้โปรโมทไอ้คลิปไอ้ ไอ้แมวเก้าเก้าเก้าเลย
ใช่คือไอช่องแมวเก้าเก้ามันไม่ได้ลงเว้ยแต่มันทำ TikTok
ติ๊กต็อกมันลงนะ
TikTok มันลงแค่คลิปเดียวเว้ย
ไม่ไม่ได้ลงแค่คลิปเดียวมันลงหลายคลิป
มันลงอยู่คลิปเดียว
ฮะ
มันลงอยู่คลิปเดียวอ่ะ
ไม่ ติ๊กต็อก ติ๊กต็อกเก่ามันนะลงหลายคลิป
กูหมายถึง TikTok ใหม่มัน
อ๋อ
ลงเป็นแมวอ้วนแบบ ตึงตึงตึง ลงเป็นแมวอ้วนๆแบบบวมๆ ใช่ เอ้กูต้องอันนั้นให้ได้ แต่มึงจะเปิดหับพ่อง ควยกูได้นกแก้วอีกแล้ว ไป ฟังเพลงท้ายคลิป เข้าสู่ช่วงเพลงกันได้เลยนะครับผม
You're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible. It's not probable. You're irresponsible. Too many obstacles. You gotta stop it, yo. You gotta take it slow. You can't be a pro. Don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move. I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I wanna fucking do. Cause all these opinions and all these positions, they come in in millions, they blocking your vision. But no, you can't listen. That shit is all fiction. Cause you hold the power as long as you're driven.
There's no way that you make it. And maybe you could fake it, but you're never gonna make it. Aren't you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Aren't you just gonna take that? Or will you fucking fight back? Or will you fucking fight back?